เจนนี่เขาแซวหนูก็เลยน้องน้องก็เลยคิดมากแต่แบบน้องไม่เป็นไรหรอก
ไม่หรอกแบบ แบบ เวลาเรารักใครอะไรอย่างเงี้ยเราได้ว่าแบบ เราพูดอะไรที่มันไม่ดีไปอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกผิดรู้สึกแย่
อือ แบบ พี่ขอโทษพอตอนที่พี่ขอโทษหนูอะพี่ก็ยังไม่เป็นไรแต่พอมา สักพักหนึ่ง เรื่องแบบเก่าๆมันก็แวบเข้าหัวพี่เลย
อืม
คือตอนนี้หนูยังอ้ยู่พี่มีเวลาขอโทษเลยตู
โอ
แต่อย่างแฟนพี่พี่ไม่มีเวลาเลยพี่ไปแค่ก็คืองานศพแล้วอะแบบ
เฮ้ยอย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าดิ
อืมเจ๊ไปคิดถึงขนาดนั้นนี่แค่
อืม
นิดเดียวเองน้องน้องก็ น้องเป็นคนคิดมากไงน้องอยากช่วยเฉยๆเจ๊ก็เลยเออ พูดเพราะว่าอยากอยากล้างเองอยากให้น้องกิน
อืม ไม่เข้าใจ พี่ก็ถึงไม่แบบ ถึงพูดว่าเออไม่ค่อยอยากอยากคบแบบเพื่อนใหม่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะแบบพี่ไม่อยากทำให้ใครเสียใจกับ การกระทำอะไรของพี่เลยสักอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้ว่าเวลาแบบที่เสียไปมัน มันเจ็บแบบมันพูดไม่ออกคือพี่มีแต่เขาเขามีแต่พี่อย่างเงี้ย เรามันก็ ชึบแล้วมันก็หายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็พูดอะไรกันไม่ได้เลยพูดแบบ
อืม เดี๋ยวไปคิดถึงเรื่องเก่าๆนะมันผ่านไปแล้วเจ๊ แล้วอันนั้นก็ไม่ได้ความผิดเจ้เพราะอันนั้นมันเป็น อารมณ์เฉยๆมันไม่ได้เป็นเพราะเจ้ที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นนึกออกไหม อืม โอ้โหนิ่งเนาะ
หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรพี่ซันนี่อย่าคิดมาก
ตัวเองเป็นเยอะกว่าเขาอีก
อืม
สอนเลิกคิดมากเลยต่อไปนี้เจออย่างนี้เขา
โอ้หนูว่าเป็นคนแบบชอบคิดมากจริงนะแบบ เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยหนูยังเอามาคิดเลยอะ
อย่าอย่าคิดมากโดยเฉพาะกับพี่ซันนี่เดี๋ยวพี่เขาจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ต้องคิดมากเรื่องเรื่องพี่เขา
คิดเล็กคิดน้อยอืม
ไม่ไม่ไม่ได้แบบเป็นคนคิดมากกว่าพี่ทีแต่แบบบางทีเหมือนกับว่ามัน มัน
ก็คิดมากนั่น
หยุด
ไม่รู้
แหละ
จ้ะ
อะ
ก็คิดมากนั่นแหละ
อืม
อืม
มันก็แวบเดียวนะแต่ว่ามันมันแวบแบบมันมุกมันเป็นแวบที่มันแรงแค่นั้นเองมันไม่ใช่แบบแวบแบบว่า เหมือนเราเคยพูดกับกับพูดพูดผิดกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบแค่โกรธกันอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือแบบมันคือตายจากไงพี่ก็
อืม
พอมันแวบเข้ามามันก็แรงเพราะว่าตอนนั้นแบบพี่ก็พี่ก็มีแต่คนเนี้ยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
คือรักแบบรักมากอะไรเงี้ยมีแบบเด็กอะ
อืม
มันก็คือมีมีเหมือนกับสนิทกันมากอะไรเงี้ย
อืม
มีกันแล้วก็แบบ ยิ่งแบบว่า ครอบครัวเขาก็แบบเหลือลูกคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
เออแบบแล้วแม่ก็มาตายตามลูกเขาอีกเงี้ยแบบ
ซานี่เป็นหนัก
อย่าไปคิด
ซานี่เป็นหนัก
คือพี่ก็หมดอะไรไปอยากอะมันมัน
มาก
พี่ซันนี่อย่าคิด
มัน
อืม
มาก
พี่โอเคไม่เป็นไรนะ
นี่พี่ซินนี่ดิ
อืม
พี่ซินนี่พี่ซินนี่เนี่ย
รักรักนะลูกพี่ก็ขอโทษเพราะว่าพี่รักหนูพี่ก็เลยแบบ ไม่ได้ ไม่ได้เกลียดกัน มันแมนไม่ไหววะเรื่องนี้มันแมนลำบาก
เดี๋ยวสาวๆไม่โหวตให้นะ
พอแล้วครับ อืม
เสียงอะไรนะ
ตั้งแต่เช้าแล้วคุยดังมาก ตั้งแต่เช้า ไปเราไปลองครูห้อง ห้องไหนกันนะ
พี่ซันนี่หนูขอโทษพี่ซันนี่นะที่ทำให้พี่ซันนี่คิดมาก
เออไม่ต้องขอโทษลูกไม่ต้องขอโทษ พี่ก็ขอโทษ
ไม่มีใครผิดเท่านั้นแหละ แค่
อืมหวังดีด้วยกันทั้งคู่
เออหวังหวังดีเฉย
อืม
เนาะ เนาะ
อ่ะหนุกนานหนุกนาน รายการจะเลิกแล้วหนุกนานหน่อยหนุกนานหน่อย
ไป มาเหอะไปเบาหัวใจกันเถอะ
คนก็ ซ้อมละครไหม
ไป
อืม
ไม่เครียด เออ
โอ้ยพี่ซันนี่ร้องเลยอ่ะ
อืมพี่แวบเรื่องเก่าๆขึ้นมาเฉย
หนูไม่ค่อยเห็นหนูไม่ค่อยเห็นพี่ซันนี่ร้องไห้เลยอ่ะ
มันเป็นเรื่อง
รีบ
เก่าๆที่มันแบบ ที่
พอแล้วเลิกคิดละ
มันหลายผ่านมาหลายปีแล้วพี่ก็ยังลืมไม่ได้
เออมันนานแล้วมันนานแล้ว เอาไปวนคิดอีกเดี๋ยวเอาอีก ไป ปะปะชัว เฉีย บาหัวใจอ่ะปะ เฉีย เทียน อาจิ๊กได้ลองดิ พอแล้วหยุดยัง ลืมเนาะ อืม
พี่แอนเสียงเป็นโอเปร่าอีกแล้วพี่ซันนี่ไม่ต้องร้อง
เออ เออไม่ร้องนะ
อืม อืมอืม
พี่ซันนี่ไม่ต้องร้อง
ที่แรกเราพี่มันได้ยินเสียงพวกเราอยู่ในห้องน้ำชาย
จริงเหรอคะ
คิดว่ากุญแจซอนต้องร้องไห้แน่นอน
เปล่า
เดินมาปุ๊บ ผิดคาด
หนูอะชอบคิดมากอย่างเงี้ย แล้วแบบ
พี่โกรธตัวเองเฉยๆพี่ถึงบอกว่าเดี๋ยวฉากที่พี่เล่นกับแบ็คนะพี่ต้องร้องไห้แน่นอน
อ๋อ
พี่ต้องเก็บไม่อยู่แน่นอน
หมายถึงว่าไงนะกลัวจะร้องไห้เยอะไปเหรอ
กลัวเออ เพราะแบบ คือ
อ๋อคือเรื่องที่พี่ซานิ พูดไปแกะเหมือนกับว่ามันไปมันมันเคยเกิดกับพี่ซานิแล้วแล้วมันก็แบบเป็นอะไรที่พี่ซานิอะแบบ ฝังอยู่ในใจใช่ป่ะแล้วมันมาตรงกันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เออคือเหมือนแบบว่า เหมือนว่าเรา
บทที่แม็กเล่นกันนี้เหรอ
เออเหมือนว่าเราเคยเคยคบกับคนนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็แบบ ตอนแรกเราไม่ได้รักเราเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วแบบ เขารักเรามากอะไรเงี้ยรักมากแล้วก็เพื่อนแล้วก็ทุกคนก็บอกเราว่าเออแบบเฮ้ยแบบจริงจังกับเขาด้วยดิอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออเฉยๆเออเปล่าอะไรเงี้ยจนแบบ เป็นวันหนึ่งแบบว่า เขาจะไปอะไรเงี้ยเออ เราแล้วเราก็ เป็น feel เดียวกันอะเหมือนเราก็แบบไปขอโทษเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนจะกลับมาคบอะคบได้แป๊บเดียวเองมั้งแล้วก็ มีผู้หญิงมาชอบเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ มาเจอกันแล้วเราพอดีเราไปเห็นพอดี เขาก็แบบเราก็แบบโกรธมากคือเหมือนตอนนั้นแบบจากคนที่มันเคยให้แบบว่าเจ็ดสิบหรืออะไรแค่นี้มันก็ให้ไปเพิ่มร้อยหนึ่งใช่ พอไปเจอเรื่องนั้นมันเหมือนมันแป๊บเดียวอะแบบเอ้ยเพิ่งจะเราเพิ่งจะให้เขาไปเต็มเต็มแป๊บเดียวอะไรเงี้ย โกรธไงโกรธแล้วก็แบบไล่อะไรเงี้ยไปตายที่ไหนก็ไปไปแบบยังไม่ทันขาดคำเลยรถก็ชนเลย มันก็คือมันติดตาเราตลอดอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ อยากช่วยแต่ก็ วิ่งหนีอะไร
พอแล้วเลิกพูดแล้วหยุดละนิ่งละ
อืม
เดี๋ยวลึกเยอะอีก เพราะเนี่ยเห็นไหมมันหยุดยากอะ
อืม
เชื่อเขาเปล่า หยุดร้องนะ คนเก่งไม่ร้องแล้วนะ
แม็กรู้วันนี้ก็ไม่ได้จมอยู่กับเรื่องนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วอืม
อืม
เออมันแวบเข้ามา
เข้าใจว่ามันแค่แบบเข้ามา อืมแต่คือต้องพยายามควบคุมมันให้ได้เนาะ หายใจลึกๆช่วยได้
เฮ้ยแย่แย่แย่ แต่เดี๋ยวพี่ไปล้างหน้าแบบ มืออวบๆจับ มือเด็ก
อืม
เออพี่ไม่เป็นไรแล้วลูก ขอโทษนะ
อืมไม่ต้องร้องแล้วนะ
เออ นี่พอเป็นแวบมันแวบยาวเลยนี่ลำโพง ปิดบ้างเหรอ เดี๋ยวพี่ไปล้างหน้าหนูไปรอที่ห้องแดนไปพาน้องไปรอที่ห้องแดน
อืม
พี่ฝากกระเป๋าไป
พี่นี่ห้ามแอบไปร้องไห้อีกนะ
โอเคพี่ไม่แอบละเดี๋ยวพี่ร้องให้เห็นเนี่ยแหละ
เออ
เดี๋ยวพี่ล้างหน้าก่อนเดี๋ยวตามไป
เช็ดแรงจมูกเดี๋ยวลอก
เออ
ไป รีบมานะ